เรามานั่งสมาธิกันนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปาย อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ๆ ท้องฟ้าสวยๆ แล้วก็ทุ่งนาที่กำลังออกรวงข้าวสีทองอร่ามเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเติมพลังธรรมชาติเข้าไปนะ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย เดี๋ยวเราหมุนหัวไหล่ไปข้างหลังสักนิดนึงนะคะ ผ่อนคลายร่างกาย ให้รู้สึกสบายนะ พอหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกเนี่ยเราก็ผ่อนคลายไหล่ของเราลง วางมือไว้บนหน้าตักให้สบายๆนะคะ หรือว่าท่านใดสะดวกท่าไหนก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เราจะเริ่มทำสมาธิกันด้วยใจที่ผ่องใสใจที่สบายกันนะคะ ค่อยๆหลับตาลงปิดเปลือกตาลงเบาๆ ผ่อนคลายสบายสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ เรื่องไม่สบายใจ ความกังวลในอนาคต ความย้ำคิดย้ำทำเรื่องอดีต เราก็วางลงชั่วคราว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย ปลดปล่อยวาง เรื่องราวต่างๆไว้สักครู่หนึ่ง แล้วปรับใจของเราให้โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับขณะนี้ตอนนี้อย่างผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า แก้ม คอ บ่า ไหล่ แขนทั้งสองข้างจนถึงปลายนิ้วมือของเรา ให้ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว อย่างสบายสบาย ให้ความสบาย แผ่ไปทั่วร่างกายของเรา ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ค่อยๆให้ความรู้สึกตัว กลับมาอยู่กับร่างกายของเรา กลับมาอยู่กับภายในตัวของเรา ความคิดที่ฟุ้งซ่านกระจัดกระจาย ให้เราผ่อนคลายสบายสบาย ความคิดที่ผ่านเข้ามา ก็ให้เขาผ่านไป เราแค่อยากอยู่กับปัจจุบันอย่างสบายสบาย ความคิดมีมาก็ให้ผ่านไป ไม่ต่อต้าน ไม่ขับไล่ ไม่เข้าไปคิดอะไรเพิ่มเติม แค่รู้ว่าคิด ก็ปล่อยไป ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย และเราก็แผ่ขยายความผ่อนคลายสบายๆจากใจของเราสู่ร่างกายของเรา ขอให้ทุกเซลล์ในร่างกายของเรามีความสุข ขยายความสบายใจของเราให้กว้างออกไปอีก ให้ครอบคลุมสถานที่ที่เราอยู่ ขอให้ทุกคนที่ได้รับกระแสใจของเรามีความสุข ขยายกว้างออกไปอีก ถึงผู้คนที่อยู่รอบตัว กว้างออกไป ทั้งจังหวัดที่เราอยู่ กว้างออกไปทั้งประเทศไทย หรือประเทศที่เราอยู่ กว้างออกไปครอบคลุมทั้งโลกใบนี้ ขอให้ทุกสิ่งมีชีวิต จะเป็นคนทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกเผ่าพันธุ์ จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ใครที่ทุกข์มากก็ขอให้ทุกข์น้อยลง คนที่ทุกข์น้อยก็ขอให้มีความสุข คนที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ผู้คน เมตตาต่อกัน เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ขอให้โลกของเรา มีแต่ความสงบสุข ขอให้ตัวเรามีใจที่เป็นสุข มีใจที่ปลอดโปร่งโล่งว่างเบาสบาย ให้คิดดีพูดดีทำดี ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา ดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาเรา ขอให้ตัวเรามีความสุข หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย แล้วเราก็ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ